สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ สามร้อยแปดสิบสอง ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก วันนี้เราจะมาสอนการใช้โปรแกรมอัดหน้าจอ เป็นโปรแกรมของ Microsoft เลยนะ ตัวนี้คือ Snipping Tool หรือเครื่องมือ Snip ตัวนี้เป็น เอ็ม พี อี จี สี่ นะ เวลาเขาอัดออกมาแล้วเป็น เอ็ม พี อี จี สี่ หรือ เอ็ม พี สี่ ที่เขาเรียกสั้นๆนะ เป็นโปรแกรมที่ผมเพิ่งทดลองมาใช้งาน สองสาม ครั้ง พบว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียว พอตัวโปรแกรมตัวนี้พอเราอัดเสร็จแล้วเราก็เซฟใช้เวลาแป๊บเดียวเซฟเสร็จแล้ว ใช้ง่ายด้วยนะครับ ไม่มีคำสั่งอะไรยุ่งยาก ภาพออกมาคมชัดเหมือนต้นฉบับ ถ้าเป็นโปรแกรมอื่นที่ผมเคยใช้นะ ผมใช้มาสามโปรแกรม อันที่หนึ่งคือ Bandicam เราใช้มาอัดคลิปสั้นๆและส่วนใหญ่มันก็เลยใช้ได้ไง ก็ ก็ใช้ไม่ยากนะ ก็สามารถตั้งอัดหน้าจอหรืออะไรได้หมดเลย แต่ว่าโปรแกรมนี้เขาให้เราแค่ห้านาทีนะ คือทีแรกเราก็ไม่รู้หรอก เราก็ทำไป เอ้า ห้านาทีมันตัดเลย แล้วมันบอกว่าซื้อโปรแกรมใหม่ อันที่สองคือ iScreen เหมือนกัน แต่มันเป็นคนละโปรแกรมกันนะ มันคนละโปรแกรมกับที่เราซื้อ ตัวนั้นเป็นตัวตัดต่อวิดีโอ แต่ตัวนี้เป็น iScreen ที่มันสามารถที่จะแคปหน้าจอได้ ก็ใช้ฟรีได้แค่ห้านาทีเหมือนกัน พอจะเสร็จแล้วมันก็หยุดเลยนะ มันบอกว่าต้องซื้อโปรแกรม ตัวที่สามที่ผมใช้คือ FreeCam แปด FreeCam แปด นี่ปัญหาเยอะนะ พออัปเดต Windows ปุ๊บ โปรแกรมพัง นี่ไง พอเราลบทิ้งแล้วก็ลงใหม่ พอลงใหม่ เราก็ตั้งอัด ครั้งแรกได้สองชั่วโมงครึ่ง ภาพออกมาได้ แต่ว่าโปรแกรมตัวนี้เวลาเราอัดเสร็จแล้วให้มันเซฟไฟล์เกือบครึ่งชั่วโมง หนังประมาณหนึ่งเรื่องอ่ะใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง นะครับ พออัดครั้งที่สอง ผมอัดไว้ชั่วโมงหนึ่งผมก็ไปไปธุระข้างนอกกลับมาไม่อัดให้เลย ไม่ลบไม่อัดไม่ทำอะไรจอก็ค้างอยู่อย่างนั้น ให้เราเริ่มต้นที่จะอัดใหม่ ผมก็ลองไปสองสามครั้งก็เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วผมลองอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าก็ไม่รู้แหละ แล้วก็อัดไป เฮ้ยอัดได้ จนจบเลยสองชั่วโมงครึ่งมันอัดให้เราเสร็จหมดเลยเราก็ว่าเอ้ยมันใช้ได้แล้วนี่ เราก็ลองไปเปิดดู ปรากฏว่ามันอัดให้เราไม่น่าจะถึงสิบนาทีนะ ที่มันมีภาพนะมันจะขึ้นภาพมาปกติประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ พอหลังจากนั้นไปนะเป็นจอดำทั้งหมดเลย Snip นี่แหละผมใช้ได้อัดมาสองครั้งสามครั้งแล้วใช้ได้ ดีด้วยภาพคมชัด เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตั้งแต่ไปหาโปรแกรม เสร็จแล้วก็พอหาโปรแกรมเสร็จแล้วก็ต้องดาวน์โหลดใช่ไหมคือ Windows เขาไม่ได้ติดตั้งตัวนี้ให้มาเลยนะ ให้ไปที่แว่นขยายข้างล่างนะ ข้างล่างตัวนี้เขาเรียกว่า taskbar นะตัวนี้เขาเรียกว่า taskbar แต่ถ้าติ๊กติ๊กตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้หน้าที่ขึ้นมาเขาเรียกว่าสตาร์ทนะ โอเคเราไปที่แว่นขยายแล้วก็ติ๊กเข้าไป อันนี้คือต้องไปดาวน์โหลดก่อนอันที่หนึ่งนะ ตรงที่มันขึ้นมานี้ไม่ใช่อ่ะจริงๆมันก็ติ๊กได้แต่จริงๆคือมันไม่ขึ้นนะถ้าใครไม่เคยพิมพ์มันจะไม่ขึ้นนะ มันจะขึ้นสิ่งที่เราเคยพิมพ์เคยค้นหามันจะขึ้นนะคือแว่นขยายแปลว่าค้นหานะ search อ่ะแล้วก็พิมพ์คำว่า snip snip นะพอเราพิมพ์ snip ปุ๊บมันจะขึ้นมาข้างล่างนี้หมดเลย ถ้าไม่ขึ้นให้พิมพ์ snipping tool นะเนี่ยถ้าพอขึ้นปุ๊บเราก็ติ๊กเลย หรือทางขวามือก็มีไปติ๊กที่ขวามือก็ได้เลยนี่ไงมันขึ้นมาเราติ๊กแล้วมันวิ่งเข้าไปในแอปเลยนะแล้วก็ติ๊กที่ snipping tool นะติ๊กเข้าไป นี่ไงมาละนี่ไงทั้งหมดเนี่ยที่มันอธิบายอะไรก็ไม่รู้อ่ะที่เก็บไปดูมัน แล้วก็ไปติ๊กที่ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะ ติ๊กเข้าไปดาวน์โหลด เสร็จแล้วข้างล่างเห็นไหมข้างล่าง install on Windows แปลว่าติดตั้งบน Windows นะมันก็จะมีอะไรเดี๋ยวไปสนใจมันเลยแล้วก็ติ๊กเลยนะติดตั้งบน Windows เนี่ยทำงานติดตั้งให้เราละ อ่า พอติดตั้งเสร็จนะ มันบอกว่า snip และภาพร่าง ถ้าเราเปิดตรงนี้เข้าโปรแกรมเลยนะ นี่ไง เราปิด ขอปิดโปรแกรมทั้งหมดออกให้หมดนะ นี่ไง นี่ไง นี่คือแค่นี้เองนะ หน้าต่างการทำงานของมันมีแค่นี้เอง อ่ะ อันที่หนึ่งคือให้ติ๊กตรงนี้นะ ติ๊กตรงใหม่เนี่ย บวกเนี่ย นะ อ่า มันจะมีให้เลือกนะ เป็นภาพถ่ายภาพก็ได้ เป็นวิดีโอก็ได้ นี่แคปหน้าจอต้องใช้วิดีโอนะ แล้วก็ไปที่ใหม่นะ แล้วก็คลุมนะ มันจะมีกากบาทตัวนี้เราคลุมเอาแค่นี้ก็ได้นะ ไม่เอาเราทั้งหมด เราคลุมทั้งหมดเลยนะ เราคลุมทั้งเต็มจอเลยนะ อ้าว คลุมไปเลย นี่ไง พอคลุมไปปุ๊บ คำสั่งมันเปลี่ยนมาเหลือแค่นี้เอง เนี่ย คำสั่งมันให้เราเลือกทำงานได้แค่สามอันเอง คือเริ่ม พอเริ่มปุ๊บมันบันทึกเลยนะ แล้วเจาะหน้าต่างนี้ หน้าต่างนี้คนบันทึกเห็น แต่ภาพที่ออกมาจะไม่มีหน้าต่างนี้เลยนะ เนี่ยหน้าต่างบล็อกสั้นๆเนี่ย คนทำการบันทึกเราทำการบันทึกจะเห็นมันอยู่นะ เราสามารถที่จะสั่งสั่งให้มันปิดไมค์ก็ได้ สั่งให้มันเปิดไมค์ก็ได้ เนี่ยปิดไมค์เปิดไมค์อยู่ตรงนี้ แต่พอบันทึกออกมาแล้วบล็อกนี้จะหายนะ จะไม่ขึ้นในวิดีโอ ไม่ขึ้นโชว์อยู่ในวิดีโอนะคำสั่งเนี้ย อ่ะ ปิดไมค์เปิดไมค์ ปิดไมค์เปิดไมค์นี่เขาหมายความว่า ถ้าเราต้องการทำคลิป อย่างผมต้องการต้องการทำคลิปให้มีเสียงพูดที่ผมพูดอยู่ตรงเนี้ย ให้มันเข้าไปก็ต้องเปิดไมค์ตัวนี้ แต่ถ้าเราต้องการที่จะอัดหนัง อัดทีวี อัดเพลง เดี๋ยวจะสอนทำนะ อัดอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่มี ไม่ต้องการให้เสียงเข้าไป เราต้องปิดไมค์นี้นะ จำได้นะ ปิดไมค์ เปิดไมค์นะ อันนี้ปิดเสียงระบบ กับเปิดเสียงระบบนะ เนี่ย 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 มันเขียนว่าปิดเสียงของระบบก็หมายความว่ามันจะปิดเสียงของคลิปเลยนะ พอเราปิดปุ๊บเสียงคลิปจะหายเลยนะ ไอ้หนังที่เราคลิปที่เราอัดมาจะเป็น เป็นใบ้เลยแหละ พูดง่ายๆเป็นเสียงใบ้ เป็นหนังใบ้ไง อ่ะ เราตรงนี้ห้ามปิดนะ ตัวนี้ห้ามปิดเลยนะ เด็ดขาด คือถ้าคนบางคนบอกว่า โอ๊ย ผมจะปิดไปก่อนได้ไหม ปิด ปิดได้ แล้วคลิปนั้นไม่มีเสียง เราต้องการทำการอัดเสียงเข้าไปทีหลังได้ ก็ได้ แต่จริงๆนี่ คลิปที่เราภาพวิดีโอที่เราอัดมาทั้งหมดสามารถที่จะไปปิดเสียงที่ คือผมใช้ PowerPoint นะ ในการทำ ทำวิดีโออ่ะ ทำคลิปอ่ะ เราสามารถที่จะปิดเสียงของทุกคลิปอยู่แล้ว จริงๆมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเป็นมาปิดตรงนี้นะ อ่ะ คือเราจะไม่ปิดนะ ไมค์เราต้องปิดเดี๋ยวเพราะเราจะ เดี๋ยวเราจะไม่ให้เสียงเราเข้าไปไง เราต้องปิดไมค์ไว้ เดี๋ยวเราจะไปทดลองอัดจากช่อง ยี่สิบสี่ ช่อง ยี่สิบเก้า ช่อง สามสิบห้า อะไรก็แล้วแต่นะ ลองอัดเล่นๆนะ อ่า แล้วก็ไป คือจริงๆนะ โปรแกรมนี้มีประโยชน์อื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะ อย่างเช่นนะ สมมติว่าเราไปเจอคลิปที่ไหนเราต้องการไปเอาของเขามาบางส่วน นะ พอเราได้คลิปเข้ามาบางส่วนแล้ว เราก็ตั้งเปิดเริ่มอัดตรงนี้ พอเริ่มอัดตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ พอถึงจุดที่เราต้องการแล้วเราก็ปิดตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นคลิปตรงนั้นเราก็มันจะไม่เข้ามาละ พอไม่เข้ามาปุ๊บทีนี้เราก็บอกว่า เอ้ย เราเอาท่อนต่อไปที่มันเว้นไปอีกนะ เราก็กรอนคลิปตัวนั้นไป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  แล้วเราก็ตั้งอัดตรงนี้ใหม่นะ พอเริ่มอัดใหม่ปุ๊บมันก็จะได้คลิปตัวนั้นมาต่อกับคลิปแรกที่เราอัดไปแล้วไง ไม่งงนะ ไม่งงนะ อ่ะ หรือจะไปเอาเพลงมาหรือไปเอาอย่างอื่นมาให้มันต่อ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 มันทำได้หมดเลย ก็แค่เปิดปิดตรงนี้เอง นี่ไง เดี๋ยวผมจะเริ่มเริ่มเริ่มทำให้ดู นะ ทีนี้เราจะไป ไปตัดต่อเนื้อหาของแต่ละคลิปมารวมกันนะ แล้วก็ไปที่ Start แล้วก็เปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ใหม่ แล้วก็คลุมพื้นที่ทั้งหมดเลยนะ คลุมให้หมดเลย คลุมให้หมดปุ๊บ แล้วก็เริ่ม เริ่มปุ๊บ ทีนี้เราก็ไปหาเนื้อหาที่ต้องการ แล้วก็ไปที่ YouTube ไปคลิปผมก็ได้นะ ไปหาคลิปผมหลายๆคลิปแล้วมารวมกันนะ ลองดูนี้ก่อน
กดลากเข้า
ปุ๊บ แล้วก็
เดี๋ยวเราก็จะทำให้ดูเฉพาะตอนเปิดเครื่องตอน restart เครื่องก็จะเห็นเลยว่ามันขึ้น
เนี่ย สมมติว่าเราต้องการเท่านี้แหละ
เยอะขึ้นเยอะนะครับ
นะเราต้องการเท่านี้
วิธีถอดเบรก
แล้วก็อัดไปเรื่อยๆนะ
รถยนต์นะ อันที่หนึ่งต้องปลด ขั้วแบตเตอรี่ตัวนี้นี่คือแบตเตอรี่นะ ให้ปลดขั้วนี้ออก
อ่าพอบอกว่าเสร็จแล้วเราก็ปิดตรงสองขีดนี้นะ
มันมี ให้วงจรช็อตได้นะ
ปิดตรงสองขีดที่อยู่ทางซ้ายมือในในคำสั่งอ่ะเราปิดสองขีด
เดี๋ยวขยับขยับลองดูนะนี่คือหลวมมาแล้วเนี่ย เรียกขั้วแบตเตอรี่
นะ
พอ
แล้วก็
ขั้วแบตเตอรี่เสร็จปุ๊บเราก็จะคลายสกรูมีสกรูล็อกอยู่สามตัวหนึ่ง
ปิดคลิปไป แล้วก็ไปเปิดใหม่ ไปเปิดคลิปที่สองขึ้นมา อ่าตัวไหนก็ลองดูตัวนี้เปิดคลิปที่สองมา
ติดตามดูคลิป
แล้วก็หาช่วงที่ต้องการอัดนะ สมมติว่าอยู่ช่วงนี้
เยอะเลย นะครับ
มีเปิดเสียงแล้ว อ่าแล้วก็เปิดอัดเลยเนี่ย สมมติว่าต้องการช่วงนี้
แล้วก็เช็ดน้ำมันออก เราจะต้องทำการตะไบตรงรูนะครับ ที่มันคมๆออกให้หมด เพื่อไม่ให้มันไป สีกับพลาสติกตัวล็อกสีเขียวๆที่อยู่ข้างบนนะ
พอเสร็จสมมติเราบอกพอแล้ว
นะครับ
เราไปหาอีกคลิปหนึ่งเราก็กดตรงสองขีดตรงข้างความสั่งนะ
เนื่องจากเราเจาะรู
เพื่อให้มันหยุดไง
แล้วมัน
พอหยุดปุ๊บเราก็ปิดคลิปแล้วก็ไปหาคลิปใหม่
หยอดน้ำมันหล่อลื่นไว้แล้วสายโซนเนี่ยก็
แล้วก็ไปหาคลิปใหม่ขึ้นมา
ไม่มีการสูญเสียนะครับ
อ่า สมมติว่าเราบอกเอาเท่านี้นะ
เป็นตรงเนี้ยเป็น
เนี่ย เอาเท่านี้ เอาเท่านี้ แล้วก็เปิด
โลแบบนี้ แล้วก็ผ่านตัวเก็บประจุ
ลูกศรตรงอัดอ่ะ ให้มันอัดเลย
ผ่านตัวเก็บประจุปุ๊บนะครับ
อ่าลืมเปิดจอใหญ่เปิดจอใหญ่ด้วยนะ
ก็จะทำให้จอให้เรียบ ขึ้นเรียบขึ้นนะครับ
ให้เต็มจออ่ะ
มันก็จะได้เป็นไฟลบออกมา เป็นเส้นตรงแบบนี้ เป็นไฟลบ นี่คือไฟลบนะ เนี่ย นี่หลักการทำงานของมันเป็นแค่นี้เอง
เราก็จะได้ เมื่อกี้สองคลิปต่อกันแล้ว อันนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะ
ทีนี้เรามาดู
เดี๋ยวเราก็จะลองไปคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่สี่ลองมาต่อกันดู
ชนิดที่สองคือไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ เขาเรียกว่าไฟ ดี ซี หรือ direct current
อ่ะสมมติว่าเราบอกพอแล้วก็ปิด
direct ก็คือตรง current ก็คือไฟ
ปิด ตรงสองขีดนะ
ฟ้า ก็แปลว่าไฟฟ้ากระแสตรง
แล้วก็ปิดคลิป ไปไปหาคลิปใหม่
นะครับ ทิศทางของมันก็
เราไปหาคลิปใหม่ อ่า คลิปนี้ก็ได้อ่ะ เราบอกว่าอ่า
มันไปไข่
ตรงนี้ต้องการตรงตรงนี้
อาหารอะไรที่นิ่มๆ
อ่า ตรงนี้
ก็มะม่วง
แล้วก็
ที่มันยังเล็กๆ เล็กๆลูกเล็กๆนะครับ
เปิดอัด นี่ไง
แมลงวันทองก็จะมาไข่ มาเจาะแล้วก็ไข่เอาไว้
แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้สี่คลิป
แล้วมะม่วงก็เริ่มโตไปเรื่อย เริ่มโตไปเรื่อย
ต่อกันเลย แล้วเราก็จะไปเปิดดูนะ
จะได้โตๆแบบเนี้ย แต่หนอนมันก็ทำอะไรไม่ได้นะ
ก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าเราบางทีจะไปก๊อปเนื้อหาของ
พอแม่มันไข่ไว้ มันก็อยู่ตรงนั้นแหละเฉยๆ
ที่คนอื่นเขาทำไว้แล้วมาเพื่ออธิบาย
เพราะว่าเนื้อมะม่วงมันแข็ง
คลิปของเราไง มันก็จะมีประโยชน์ตรงนี้ โอเคนะเราถือว่าพอแล้วนะ
พอเนื้อมะม่วงมันแข็งมันก็ออกไม่ได้
เราก็กด ปุ่มแดงนะ
หนอนไม่ได้
แล้วก็ขวาข้างบนให้เซฟนะ
ไม่เหมือนกับผลไม้อื่น
อ่า
ชมพู่เนื้อมันนิ่ม
ตัดต่อก็แล้วกันนะ ตัดต่อไปวางไว้ที่เดสก์ท็อป
พอ พอแม่มันไข่ปุ๊บไม่นานปุ๊บมันก็จะ
แล้วก็เซฟไว้ ก็ปิดได้เลย
ฟักตัวมาเป็นตัวหนอนแล้ว
นะ
เพราะแมลงวันทองจะฟักออกมาเป็นตัวหนอนในเวลา
แล้วเราก็ปิด ปิด ปิดให้หมดเลยนะครับ อ่า พอเสร็จแล้วเราก็จะลองไปเปิดดูนะ ที่เราตัดต่อไว้อะเราเปิดเข้าไป ดูที่ที่เราอัดไว้เมื่อกี้ เนี่ย เนี่ย หนึ่งเรื่อง
นะครับ
นี่เรื่องที่สอง จำได้เนาะ
ขึ้นเรียบ
อันนี้เรื่องที่สามไฟฟ้า
เรียบ ลูกเล็กๆโตไปเรื่อยเริ่มโตไป
อ่าเรื่องที่สี่มะม่วงเนี่ย อ่า โอเค นะครับ ได้แล้ว นะครับ ทีนี้เราจะไปอัดหนังช่องยี่สิบสี่นะ แล้วก็ไปที่ Start เปิดโปรแกรมขึ้นมานะ แล้วก็ New ใหม่เนี่ย แล้วก็คลุมพื้นที่ทั้งหมด นะ แล้วก็เริ่ม อ่ะ พอเริ่มปุ๊บ เราก็ไปที่ช่องยี่สิบสี่นะ แล้วก็เข้าไปที่ทีวี แล้วก็เล่นเลย นะ แล้วก็ อ่า เปิดเสียง
ทำไม
เนี่ย ช่องยี่สิบสี่
ไม่รู้
แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็ปิดเลยนะ
ลูกเมียผมจะเป็นยังไงบ้าง
ปิด ปิดแล้วเราก็ไปเซฟนะ
ฉันไม่รู้
เซฟ ยี่สิบสี่
ช่วยพวกเขาด้วย
ที่ เดสก์ท็อป
ให้ทุกคนลุกขึ้นทุกคนลุกขึ้นได้แล้วลุกขึ้น
นะ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ทีนี้เราก็จะไปเปิด ช่องยี่สิบสี่นะ เราปิดไปก่อน ทีนี้เราจะเปิดดูที่ช่องยี่สิบสี่ ที่เราอัดไว้อะ นี่ไง นี่คือที่เราอัดไว้เมื่อกี้น่ะ เนี่ย เนี่ย ชัดแจ๋วเลยนะครับ
ลูกเมียผม
โอเคครับ ทีนี้เราจะไปอัดช่องยี่สิบเก้าเราก็ต้องไปสตาร์ทไปเปิดเครื่องมือขึ้นมานะแล้วก็ใหม่เพื่อที่จะคลุมพื้นที่ทั้งหมดที่ต้องการอัดแล้วก็เริ่มนะเสร็จแล้วก็ไปที่ Google นะ พิมพ์คำว่าช่องยี่สิบเก้าแล้วก็เลือกมา แล้วก็ติ๊กเข้าไปเลยนะนี่หนังเข้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็เล่น
อาการซึมเศร้าเป็นก่อนหรือว่าหลังจากการเข้ารับข้าราชการตำรวจทางรักษาการผบตรท่านก็ระบุว่าอันนี้จะต้องขอทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ
เนี่ย อ่าเสร็จแล้วเราก็ปิด stop นะ stop แล้วก็ save save ยี่สิบเก้า desktop
ยังอยู่ที่เรื่องของตำรวจครับคุณผู้ชมครับสืบเนื่องมาจากกรณีของบิ๊กตำรวจนะครับ
save
ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นที่ยังคงมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องแล้วล่าสุดวันนี้ความเคลื่อนไหวที่ออกมาเหมือนกับว่างานแฉกำลังจะเกิดขึ้นครับเพราะว่าล่าสุดนะครับปัญหาในวงการตำรวจความเคลื่อนไหวก็คือทางทนายตั้ม
อ่ะ save ไปแล้ว ทีนี้เราก็ปิด ปิดช่องยี่สิบเก้าออกนะ เราปิด ช่องยี่สิบเก้าไปเลย
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดมีการโพสต์บอกเตรียมแฉตำรวจระดับนายพล
ปิดยี่สิบเก้าไปเลยนะ
ครับแล้วก็ยัง
โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดช่องยี่สิบเก้าให้ดูนะ นี่ไงที่เราอัดไว้ เปิดเร็วๆ เราไปเร็วๆเนี่ย
ซึมเศร้าเป็นก่อนท่านก็ระบุการตรวจสอบอีก
อ่า เสร็จละ โอเคครับผม ทีนี้ อันนี้คลิปนี้ก็คือหมดแล้วนะ ก็ก่อนจบนะ ผมขอสรุปสั้นๆนะ อันที่หนึ่งคือไปดาวน์โหลดโปรแกรมมานะ ไปที่แว่นขยายของ Windows อ่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Snip พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ แล้วก็ติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ เครื่องกรองน้ำง่ายๆนะครับ มีอยู่แค่กระบอกเดียว กระบอกเป็นสเตนเลส สามศูนย์สี่ ไม่เป็นสนิม ก๊อกนี่ก็เป็นสเตนเลส นะครับ ข้างในก็จะมี เซรามิก ศูนย์จุดสาม ไมครอน ไว้กรองตะกอนแล้วก็เชื้อแบคทีเรียได้ ข้างในของเซรามิกก็จะมีคาร์บอนเม็ดไว้กรองคลอรีน แล้วก็กรองกลิ่นกรองสีได้ แต่ก็ไม่เหมาะที่จะต่อตรงกับน้ำประปาได้เลยนะครับ แล้วก็ ก็เหมาะสำหรับต่อเพิ่มจากคนที่มีเครื่องกรองน้ำธรรมดา แล้วก็ ราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้ามีถังแรงดันก็จะบวกเข้าไปอีก ห้าร้อย นะครับ แล้วการใช้งานก็ต่อตรงเข้ากับก๊อกซิงค์ได้เลยนะครับ อันนี้คือเครื่องกรองน้ำ Sujiko สี่ขั้นตอนจะออกวางจำหน่ายประมาณสิ้นเดือนหน้านะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ สี่ขั้นตอน ค่าดูแลรักษาต่ำมากนะครับ สองปีก็อย่างเก่งก็ไม่เสียไม่ถึงพันนะครับ แต่มันเกินสองปีอยู่แล้ว ไส้กรองของเราใช้ไส้กรองเซรามิกอย่างดีกรองคลอรีนได้เลยนะครับ คุณภาพสูงมาก สองปีสามปีบางทีบางทีก็ใช้ได้ถึง สามสี่ ปีก็ยังไม่มีปัญหา เรามีน้ำยาให้ทั้งเช็คคลอรีนเช็คตะกันนะครับ ถ้ายังใช้ได้ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนไส้กรองไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ทำความสะอาดก็พอแล้วเครื่องกรองนี้เราก็มี รับประกัน สอง ปี อะไรทุกตัวเปลี่ยนฟรีนะครับ แล้วก็ ถ้าอยู่ย่านสายไหมก็ติดตั้งฟรี ถ้าต่างจังหวัดเราก็ส่งให้ฟรี การติดตั้งที่ต่างจังหวัดเราก็จะเปิด ไลน์ นะครับ เปิด ไลน์ video conference ของ ไลน์ แล้วก็ สอนการติดตั้งง่ายมากนะครับ เจาะ ยึดสกรูสองตัวก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการต่อสายไปใช้งานว่าจะทำยังไงต่อแค่นั้นเองนะครับ ง่ายหรือจะต่อกับก๊อกซิงก์ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้สองทางได้เลย
สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ